วันนี้พามานอกสถานที่อีกแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะมาเดินเล่นกัน ท่ามกลางอุณหภูมิแดดเปรี้ยงๆนะคะ อันนี้จะเป็นสะพานเข้าไปที่สวนสุขภาพนะคะ แวะข้างทางนิดนึงค่ะ กังหันปั่นน้ำเพิ่มออกซิเจนนะคะ มีศาลา โดยบริเวณทั่วๆไปนะคะ ปกติเขาจะมาเดินกันตอนเย็นๆค่ะ เป็นสวนสุขภาพบริเวณทอค่ะ ของฐานอากาศค่ะ ดอนเมืองนี่เองค่ะ เราก็จะพาเดินรอบๆนะคะ ด้านนี้น่าจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆทางด้านหน้านะคะ ปกติตอนเย็นๆก็จะมีคนเยอะกว่านี้ค่ะ เดินเล่นกัน พี่ๆเพื่อนๆใครเคยมาแล้วก็คงจะคุ้นๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีศาลาให้พักเล่น เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงศาลากันนะคะ วนซ้ายก่อนดีกว่า <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้มีเวลาเยอะ ที่จริงถ้าจะวิ่งก็ได้ค่ะ แต่มันจะกระเทือน ภาพมันก็จะสั่น มันก็ใช้เดินเร็วเอานะคะ เมื่อเราเลี้ยวซ้าย นี่ก็เป็นทางออกอีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอศาลา นั่งพักได้ค่ะศาลา ร่มรื่นน่าวิ่งค่ะ ตอนเย็นๆก็จะมีทั้ง ผู้ใหญ่และเด็กนะคะมาเล่นด้านทางนู้นก็จะเป็น ที่สำหรับเด็กได้ค่ะ เดินกลับแล้วนะคะ สู้แดดไม่ไหวค่ะ ขอบอกว่าเป็นที่ที่น่าวิ่งมาก น่าเดิน น่าเอามาออกกำลังกายมากเลยค่ะ เดี๋ยวกูพาไปดูอุปกรณ์อีกสักนิดนึงแล้วค่อยออกนะคะ มีต้นไม้ ดัด เป็นรูปช้าง รูป หมี รูปต่างๆ รูปสัตว์ต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่น ต่างๆนะคะสำหรับเด็กๆก็ได้ค่ะ มีชิงช้า มี ไม้กระโดกกระเดก นี่คือบริเวณรอบๆสวนสาธารณะนะคะ แล้วเราก็จะเดินออกแล้วค่ะ เราเดินมาออกอีกด้านหนึ่งของ สวนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆดูกันเพลินๆไปก่อนนะคะ วันนี้คงจะจบแค่ตรงทางออกนี่นะคะ ไว้คลิปหน้าคุณจะพาไปเที่ยวสวนอื่นๆอีกค่ะ ขอบคุณและสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ